สวัสดีครับ มาพ้อกับมือพิณฮ้างๆ นะครับ มื้อนี้กะพามาเบิ่งการเตรียมตัวส่งพิณนะครับ พิณดวงนี้นะครับ หลายมื้อหลายเว็นนะครับ พี่น้องอาจสิเห็นหลายที่ผมดีดลงหลายคลิปนะครับ ซึ่งเป็นพิณที่อาจารย์พีนะครับ เพิ่นเป็นผู้สั่งนะครับ ทั้งรูปทรงอิหยังเพิ่นก็เป็นคนประสงค์นะครับ ผมก็สิได้ส่งไปให้อาจารย์พีอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นการส่งมอบต่อมือนะครับ กะขั้นตอนต่อไปผมกะสิห่อกันกระแทกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเอามาเทียบเบิ่งในกล่องนะครับว่าพอดีบ่นะครับ บ่มีปัญหาหยังนะครับ กล่องไปรษณีย์นะครับ กล่องไปรษณีย์ผมเอามาตัดครึ่งแล้วครับ แล้วก็สิเอามาประกบเข้ากันนะครับ เพื่อให้มันเกิดความแข็งแรงนะครับ นะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับ อาจารย์พีนะครับ ที่เมตตา หลายเดือนแล้วครับ บ่แม่นตั้งเดือนธันวาพุ้นบ่ ธันวา มกรา กุมภา มีนา เมษาพี้จั่งแล้วนะครับ เพิ่นก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่ถ้านะครับ ก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับ ต่อไปนี้ก็สิได้ไปอยู่ทางจังหวัดนนทบุรีนะครับ ของอาจารย์พีนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เมตตาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ